โลกรักทั้งหลาย สำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้าย ความจริงเรามาอยู่กันที่นี่เวลาผ่านไป3 ชั่วโมงเสร็จแล้ว อาศัยการหาอาหารบริโภคกันบ้าง นั่งคุยกันเรื่องอื่นบ้าง แล้วก็มาตอนท้ายลูกๆก็ยกภาระให้กับพ่อ ให้พ่อคุยให้ลูกฟัง ความจริงเรื่องของพ่อนะลูกรัก มันเป็นเรื่องของคนแก่ ที่คนหนุ่มคนสาวเขาฟังกันยากอยู่สักหน่อย ท่านี้พ่อก็ไม่ได้ตำหนิคนหนุ่มคนสาว เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อสมัยพ่อยังเป็นหนุ่มอยู่ ก็มีความเห็นไม่ตรงกับคนแก่เหมือนกัน แต่ว่าเวลานี้ก็มีความรู้สึกว่าคนแก่นี่ ท่านพูดถูก แต่ว่าแก่ก็มีแก่หลายอย่างเหมือนกัน แก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเต้าแก่พวกนี้ไม่ได้ความ มันต้องแก่ประเภทใช้สติปัญญา พ่อเองก็เป็นคนอ่อนด้วยปัญญาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ไปด้วยปัญญา แต่ก็อาศัยสัญญาที่จำมาได้ สัญญาเวลานี้มันก็ชักจะผุผุไปเหมือนกัน แล้วก็มีปัญญาอยู่บ้างผสมผสานกัน ถ้าจะเทียบกับปัญญาของบัณฑิต พ่อมีความรู้สึกว่า ปัญญาของพ่อหรือว่าสัญญาของพ่อ ไม่ในหนึ่งในหลายสิบล้านในปัญญาของบัณฑิต บัณฑิตในที่นี้พ่อหมายถึงพระอรหันต์ที่ได้ปฏิสัมภิทาญาณ ยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียแล้วไม่มีบุคคลใด ไม่มีบุคคลประเภทใดจะมีปัญญาเสมอเหมือนอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ต้องวงเล็บนะลูกนะ วงเล็บยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชั่วโมงสุดท้ายนี้รู้สึกว่าจะเป็นชั่วโมงเศร้าๆสักนิดหนึ่งนะ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อจะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดให้ฟัง แต่ก่อนที่จะนำเรื่องเก่ามาพูดให้ลูกฟังนี่ขอลูกจงนำเอาพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 ซึ่งทรงตรัสกับพ่อมาวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2522 ที่ภูพิงพระราชนิเวศ พระบรมราโชบายนี้รู้สึกว่าสละสลวยมาก ลูกคิดไปว่าถ้าลูกได้เป็นพระมหากษัตริย์ <coughs> และก็มีงานหนักเครียด เพื่อหวังความอยู่รอดของปวงชนชาวไทย และก็ต้องการให้ทุกคนมีความสุข พระราชภารกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ก็หนัก ยังจะแถมวางแผนเพื่อความสุขกับประชาชนทั้งชาติ <coughs> ถ้าได้จะดูตามหมายกำหนดการแต่ละวันแต่ละวัน ก็จะรู้สึกว่าแต่คนอื่นนะพ่อไม่รู้นะ ตามความรู้สึกของพ่อพ่อคิดว่าสมองพ่อผุแน่ เวลานี้รู้แล้วมาตอนเด็กๆอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินกับเขาเหมือนกัน เห็นเขาเป็นนายทหารผู้ใหญ่ก็อยากจะเป็นนายทหารใหญ่ นายทหารใหญ่ประเภทนั่งโต๊ะไม่ชอบ คือว่าไม่ใช่ไม่ชอบคนอื่นนะตัวเองไม่ชอบ คิดว่าถ้าได้เป็นนายทหารใหญ่เราจะนำกำลังทหารไปฝึกที่นั่นไปซ้อมที่นี่ทำอย่างนั้นวางแผนที่นี่ ตอนเด็กๆอายุ 4-5 ปีพ่อยังจำได้ พอเกิดมาระยะนั้นจนกระทั่งถึงอายุ17 ปี เรื่องการวางแผนรบนี่วางมาตลอด และก็ไม่รู้จะรบกับใคร ก็เลยรบกับพวกเด็กๆด้วยกัน ในฐานะที่หากว่ากองทัพเขาเรียกว่าแม่ทัพ ถ้าพ่อเป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็กหัวโจก ถ้ารู้สึกว่ากลุ่มเด็กที่มีเพื่อนด้วยกันประมาณ10 คนเศษหายเงียบเข้าไป ไม่มีเสียงเอะอะโวยวายผู้ใหญ่ก็เดาได้แล้ว บอกว่าเจ้าโม่งนั่นมันคงไปวางแผนการรบอีกแล้วดูที่มันจะรบท่าไหน วางแผนข้าศึกมีกำลังมากกว่าเรามีกำลังน้อยกว่าเราจะลวงข้าศึกด้วยวิธีไหนเราจะตีข้าศึกด้วยวิธีไหน ทำยังไงจึงจะเอาชนะข้าศึก นอกจากใช้กำลังแล้วก็ใช้จิตวิทยาให้ข้าศึกหลงกล เล่นมันส่งเดชไปตามประสาเด็กสน แต่ว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นทหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกองทัพธรรม ก็ดีเหมือนกันรบกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวคืออารมณ์ของจิต รบไปรบมาพ่อคิดว่าพ่อแพ้นะลูกนะ พ่อคิดว่าพ่อไม่ชนะ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่ากิเลสมีกำลังมากเหลือเกินลูก ที่ได้เขียนเป็นคำพังเพยไว้ว่ากิเลส1,500ตัณหา108นะ ความจริงเพราะว่าต้องศูนย์ใส่50 ศูนย์ พ่อยอมแพ้กิเลส กำลังใจของพ่อนับตั้งแต่อายุ25 ปีเป็นต้นมา มองเห็นหน้ากิเลสมันสลอนหมด เห็นกิเลสเหมือนกับยักษ์ร้ายลูกรัก โลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง มองดูแล้วมันเหมือนกับไฟเผาผลาญ ดูแล้วคล้ายหน้ากุมภกันที่แยกเขี้ยวเข้าใส่คล้ายจะกัด อาศัยคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคเตือนใจพ่อ พ่อก็เลยยอมแพ้กิเลส ถึงในตอนนั้นเป็นความรู้สึกอย่างเดียวว่ากิเลสที่เราไม่สู้ ยอมแพ้ราบคาบดีกว่าต่อสู้กับกิเลส นั่นคิดแพ้แต่เนื้อแท้จริงๆมันยังไม่ค่อยจะแพ้ บางทีเผลอไปหน่อยชักจะเริ่มชนะกิเลสคิดว่าชนะแต่ความจริงจะเข้าไปเป็นทาสของกิเลส เวลานี้พ่อแก่แล้วลูกรัก อายุ60 ปีเศษ พ่อไม่สู้กิเลสแล้ว พ่อยอมกลัวกิเลส ฉะนั้นภพใดที่มีกิเลสสิงอยู่ แม้จะมีปริมาณน้อยอย่างพรหมโลกก็ดีพ่อคิดว่าพ่อไม่อยากอยู่ที่นั่น สิ่งที่อยากจะไปก็คือพระนิพพาน แต่หนทางพระนิพพานใกล้หรือไกลอยู่ที่ไหน จะรู้ได้ยังไงนั่นว่ากันทีหลัง อาศัยการตายครั้งที่สามของพ่อเป็นปัจจัย สร้างความสุขใจให้แก่พ่อพ่อมีความรู้สึกว่าเรายอมแพ้กิเลสดีกว่าเป็นผู้ชนะคิดจะเอาชนะกิเลส วิธียอมแพ้ก็คือหลบไม่ยอมพบหน้ากับกิเลส กิเลสนี่เราฆ่าไม่ตาย แต่ว่าเราจะต้องเอาใจของเราหลบกิเลสไม่พ้น วิธีหลบกิเลสยังไงก็ต้องหวนเข้ามาหาพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2522 พ่อย้ำบ่อยๆนะ อย่าเพิ่งรำคาญนะ คนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยหาเวลายาก แต่พ่อก็รู้สึกว่าพระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะ เวลานี้มีข้าราชการผู้ใหญ่ส่วนมาก ท่านก็หันเข้ามาเล่นโดยวิธีหาทางแพ้กิเลส ที่ว่าเราถือว่าเราแพ้กิเลส แพ้เป็นพระชนะเป็นครูเขาว่าอย่างนั้น คำว่าแพ้เป็นพระหมายความเราไม่ยอมพบหน้ากับกิเลสเลยความยุ่งว่าวุ่นวายใจมันก็ไม่มี นี่การที่เราจะยอมแพ้กิเลสได้ก็ต้องหาวิธีเบื้องต้น วิธีเบื้องต้นของพ่อ ที่พ่อคิดขึ้นมาได้ก็ดี ศึกษาจากครูสอนก็ดี ใช้ตามตำราก็ดี รู้สึกว่า มันพอจะคลานต้มเตี้ยมไปได้แต่ไม่แนบเนียนนัก แต่ว่าบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี่ ทรงตรัสออกมาพ่อรู้สึกว่าแนบเนียนดีจริงๆนี่ไม่ได้ยกพระเจ้าอยู่หัวนะ ไม่ใช่ยกย่องอะไรดีก็ว่ากันดี อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องว่าไม่ดีพูดกันตรงไปตรงมา แต่เรื่องที่ไม่ดีของพระองค์พ่อไม่ทราบ ดีหรือไม่ดีจะรู้ได้หรือไม่ได้ต้องอยู่ใกล้จึงจะรู้ ถ้าอยู่ไกลๆจะเป็นตำหนิใครให้ดูมันก็ไม่ควร ท่านว่าอย่างนี้ ท่านทรงตรัสแนะนำกับปิยสหายของท่านหรือเรียกว่าพระสหาย พระสหายหรือว่าชีสหายก็มั่งก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่าท่านมีเพื่อนร่วมปฏิบัติกรรมฐานอยู่ด้วยกันผู้หญิง5ผู้ชาย5เป็น10จะเป็นใครบ้างพ่อไม่รู้ทรงแนะนำวิธีที่ปฏิบัติเพื่อสมาธิจิต ว่าให้ทำจิตเหมือนกับอยู่ในห้องเงียบ ของท่านดีมากลูกรัก ทรงเปรียบเทียบว่าห้องเล็กๆอย่างฝรั่งเขารับแขก แขกประมาณ50คนมึงก็พูดอย่างนี้กูก็พูดอย่างนั้นมึงวางโน่นกูโยนนี่มึงกินเหล้ากูกินขนม ล่อกันเอะอะโวยวาย ถ้าจะบังเอิญจะมีใครเข้ามาสมมติว่ามีแจกันพระองค์ทรงชี้ไปที่แจกัน สมมติว่ามีแจกันอยู่ใครจะมาหยิบอะไรไปมันก็ไม่รู้ เพราะอะไรเพราะความวุ่นวายในห้องมันมีมาก แต่ถ้าว่าถ้าห้องนั้นสงัดอยู่เงียบๆ ไว้ก็อยู่คนเดียวทุกคนไม่วุ่นวาย ใช้สายตามองไปรอบๆห้อง สังเกตใครจะเข้าใครจะออก อย่างนี้ถ้าบังเอิญศัตรู คู่แค้น หรือว่าขโมยจะเข้ามาหยิบของอะไรก็ทราบได้ทันที ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระองค์ทรงตรัส ว่าก็เหมือนกับจิตของเราถ้าเราไม่รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ คำว่าสมาธินี่ลูกรักก็แปลว่าการตั้งใจ เอาใจไปตั้งไว้ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยไม่สนใจอะไรอย่างอื่นภายนอกเลย เหมือนกับที่ลูกกำลังฟังเสียงของพ่อนี่ ถ้าพ่อจะเดานะ ลูกของพ่อทุกคนตั้งใจฟัง บางคนถึงเอาเครื่องบันทึกเสียงมาวางไว้เกรงว่าเสียงพ่อจะหายไปนี่ก็เป็นความดีของลูก ความดีอันนี้เป็นเครื่องประทับใจพ่อพ่อไม่เหนื่อยเพราะลูก จะมีความยากจะมีความลำบากยังไงก็ตามเพื่อความสุขของลูกทุกคน ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินพิสัยพ่อพร้อมจะทำทุกอย่าง แม้ร่างกายจะยกไม่ขึ้นก็จะพร้อมที่จะต่อสู้กับอันตรายของอันตรายทางร่างกาย อะไรถ้าไม่เกินวิสัยสิ่งนั้นพ่อจะทำเพื่อลูก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดี มีความกตัญญูกตเวทีสงเคราะห์ช่วยพ่อด้วยเหตุนานาประการ ถ้าได้จะพรรณนากันก็หลายชั่วโมงมันก็ไม่จบความดีของลูก เวลานี้ลูกตั้งใจฟังเสียงพ่อ มีความรู้สึกว่ามีบางครั้ง ใจมันจะลอยไปภายนอกสักนิดหนึ่ง แต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ใจมารวมอยู่ที่เสียงของพ่อ ลูกบางคน อาจจะแปลกใจไหม แต่ความจริงลูกทุกคนไม่แปลกใจนอกจากคนอื่น ที่พ่อรู้ก็เพราะว่าเห็นกระแสจิต จิตของลูกพ่อเห็น ใครจะขาวจะเขียวจะแดงจะด่างจะดำยังไงพ่อเห็นพ่อทราบ เป็นธรรมดาเรามันยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเราเอาดีทุกอย่างไม่ได้ นั้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสมาธิจิตเมื่อเราทำสมาธิ จิตจับอารมณ์โดยเฉพาะ มันก็จะรู้อาการเคลื่อนมาของข้าศึก คือข้าศึกของจิตก็คือหนึ่งราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นต้นซึ่งเป็นรากเหง้าใหญ่ บริวารของเขาจะมาท่าไหนเราก็รู้เราคอยระมัดระวัง ถ้าเขาจะเข้าประตูเราก็โจมตีก่อน อย่างน้อยที่สุดเราจะเผลอบ้างก็นิดหน่อยเท่านั้น เราอาจจะเพลียงพลับกับข้าเพลียงพล้ำกับข้าศึกแต่เราไม่ถึงตายข้อนี้มีประมาณชั้นใด ใจของเราถ้าทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คำว่าสมาธิก็ได้แก่ทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นเอง สติแปลว่านึกไว้ว่าเวลานี้เราจะทำอะไร เราจะคิดถึงเรื่องอะไร สัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำแล้วหรือยังถูกต้องไหม นี่ถ้าระวังอยู่อย่างนี้ ความเพลียงพล้ำกับข้าศึกคือกิเลสก็ไม่มี ตอนนี้ไป จำไว้ในลูกนะนี่เป็นพระบรมราโชบาย เอางี้กันเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ทรงดำรัสแก่พระสหายในการเจริญพระกรรมฐาน เห็นไหม ว่าพระองค์ในงานหนักแสนหนัก บางครั้งพ่อพบท่าน สงสารมากลูกรัก ทรงพระพักตร์ซีดเซียวแสดงการเหน็ดเหนื่อย น้ำเสียงที่แสดงพระสุรเสียงที่เปล่งออกมาก็รู้สึกว่าเหนื่อย แต่ก็พร้อมที่จะทำงานทุกอย่าง บางทีไปมีพระราชภารกิจกับปวงชนชาวไทยแต่เช้ากลับมาเย็น ตอนกลางคืนก็มีแขกทั้งสองยามตีหนึ่ง ลองคิดดู แล้วพระองค์ก็ทรงต้องเซ็นหนังสือต่างๆอีกก็จะได้หลับอาจจะเป็นเวลาตีสอง แล้วมองกันดูแล้วคิดว่าพระองค์ไม่น่าจะมีเวลาที่จะเอาสมองที่ไหนมาวิจัยธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าไม่น่าจะมีเวลาเจริญพระกรรมฐาน คนถ้าลงฉลาดลูกรักงานทุกอย่างเป็นกรรมฐานหมด ตอนนี้ไปพ่อก็จะของด เรื่องนี้พูดไปก็ยาวมากเพราะว่าพระราชดำรัสสั้นๆตีความหมายได้คลุมพระไตรปิฎกสามปิฎกหมดเลย จำไม่ได้ลูกนะท่านพูดน้อยแต่มีความหมายยาวเพราะไม่ได้ยกย่อง ไม่ได้ยกย่องแต่พระเจ้าอยู่หัวองค์เดียว เวลานี้ข้าราชการผู้น้อยผู้ใหญ่เด็กนักเรียนก็ปฏิบัติกันมาก พ่อดีใจที่เห็นคนเป็นคนดีประเทศไทยเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ตอนนี้มาใช้สติสัมปชัญญะเอาละใช้ปัญญาด้วยช่วยกันใช้ ว่าเมื่อกี้นี้ที่เวลาที่ผ่านมาบุคคลสำคัญที่ยกขึ้นเป็นพระเอกนางเอกก็คือขุนแผนกับบัวคลี่ คนสองคนนี้ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ยกหางไหม คำว่าดีก็ตามประวัติที่เขาเขียนไว้และจะเป็นหนังสืออันเล่นก็ช่างรู้สึกว่าขุนแผนเนี่ยเป็นคนเก่งทำงานกับประเทศชาติมาก แต่บัวคลี่ก็เป็นคนดีสร้างความชื่นใจแก่ขุนแผนเมื่อเวลาเหน็ดเหนื่อยกลับเข้ามา จริยาใดที่เป็นหน้าที่ของกุลสตรีที่จะปฏิบัติกับสามีบัวคลี่ทำทุกอย่าง ความบัวคลี่สมัยนั้นกับบัวคลี่สมัยนี้ก็เหมือนกัน พ่อคิดว่าถ้าบังเอิญพ่อจะเป็นขุนแผน พ่อมีบัวคลี่คนเดียวก็ชื่นใจมากแล้ว แต่ได้ว่าสมัยนั้นขุนแผนท่านเป็นคนใจดี มีจิตเมตตาไม่ปฏิเสธความปรารถนาดีของหญิงทั้งหลาย ฉะนั้นกำลังใจของท่านก็ต้องหว่านไปเหมือนกับแหและโอนคลุม คนที่หวังดีเข้าไว้ เพราะนั้นว่าคนสองคนที่พูดกันนี่หนึ่งบัวคลี่เป็นกุลสตรีที่ดีมากมีระเบียบประเพณีมากสมัยโน้น <coughs> ผู้หญิงเขาต้องเก็บตัว รักษาศักดิ์ศรีของสตรีผู้ชายฝ่ายผู้ชายก็ดีทำประโยชน์กับประเทศชาติ มีชื่อเสียงโด่งดังมากในตอนท้ายถึงกับเป็นพญาและเจ้าพญา จะเป็นอะไรก็ช่าง ลูกรัก เวลานี้กระดูกของคนสองคนอยู่ที่ไหน ไม่มีแล้วใช่ไหม โลกนี้เป็นนิจจังหรือไม่อนิจจังโลกรักเอ๋ย เรานึกถึงคนสองคนแล้วก็นึกถึงตัวของเราเอง ว่าสภาพของท่านเป็นยังไงสภาพของเราก็เป็นอย่างนั้น พ่อพูดไปถึงตอนไหน ขอให้ลูกทั้งหลาย โปรดเอาใจของลูก จดจ่อไปตามเสียง ใช้ทิพยจักขุญาณและมโนยิทธิติดตามกระแสเสียงไปด้วย จิตจะได้มีความสุข เวลานี้พูดถึงขุนแผนกับบัวคลี่เราก็ใช้จิตดูว่า บัวคลี่อยู่ที่ไหนขุนแผนอยู่ที่ไหน บัวคลี่เธอยืนยันว่าเธอเป็นรุกขเทวดาแต่ว่ามีรัศมีกายวิมานสวยมาก ใหญ่มากกว่าเทวดาองค์อื่น รัศมีกายก็สว่างมากเธอยอมรับว่าเธอเป็นพระอริยเจ้า ในฐานะที่เธอเป็นเทวดาแล้ว ศึกษาปฏิบัติต่อ แต่ว่าพ่อขุนแผนจอมเจ้าชู้ได้ไปอยู่ขุมไหนกันแน่เราไม่แน่นัก ขอลูกทุกคนเอาจิตติดตามไป ตามไปแล้วเห็นแล้วก็ถอยหลังไปว่าคนสองคนเนี่ยเกิดชาติเดียวเท่านั้นแล้วเกิดมาแล้วหลายๆชาติ แต่ในชาติต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจความเกิดมันดีแล้วโลก เรายังจะเกิดกันต่อไปหรือ ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ท่านกล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดจากความรัก การจะตายครั้งหนึ่งเราจะตายพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตาย จะต้องพลัดพรากจากกันถ้าเราตัดกำลังใจไม่ได้เรายังสู้กับกิเลสอยู่มันก็เสียวใจ เสียวจิตใจเสียวหวาดเสียวหรือว่าจิตใจสะดุ้ง หรือว่ามีความเศร้าโศกเสียใจ ที่คนที่เป็นที่รักของที่เป็นที่รักจะต้องจากกันไป ถ้าเขาไม่จากเราเราก็จากเขาด้วยอำนาจของความตาย ขุนแผนรบเพื่อไทยให้ทรงอยู่ แต่เวลานี้พ่อฉอมโตขุนแผนก็ไม่มีตัวเสียแล้ว มาตอนนี้จุดนี้เรานั่งอยู่กับบัวคลี่ บัวคลี่ก็เป็นคนดีให้กำลังใจกับขุนแผนแม่ทัพใหญ่ แต่เวลานี้บัวคลี่ ยาใจเจ้าไปอยู่ที่ไหน ร่างกายของเจ้าไปหมกอยู่ที่ไหนเหลือแต่กระแสใจที่เรียกกันว่าจิตและทิสมานกาย อ้าวเทวดาก็ร้องไห้เลย เทวดาร้องไห้เป็นไหมจ๊ะ เห็นบัวคลี่เช็ดน้ำตา ว่ายังไงนึกถึงความหลังจะมีประโยชน์อะไร นึกถึงความหลังว่าอ๋อเธอบอกว่านึกถึงความหลังที่พูดมาอย่างนี้บอกที่ร้องที่น้ำตาไหล มีน้ำตาแสดงเหมือนมีน้ำตาและน้ำตาไม่มี เอามือผ้าที่ไปแตะที่ตา ทำเหมือนน้ำตาจะไหลเหมือนลิเก แต่ได้บอกว่าที่ทำอย่างนี้ไม่ได้ร้องไห้เสียใจ ว่าเสียดายความดีเมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่นะสร้างความดีน้อยไป ไม่เหมือนกับพวกพี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่แต่ว่าอย่างนั้น พี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่ได้กำไรมาก โอ้โบเคลีเอ๋ย ทำไมจึงว่าอย่างนั้นเล่า เวลานี้เธอเป็นเทวดา และเธอก็เป็นพระอริยเจ้าพวกพี่ๆน้องๆและเสียทีเมื่อเธอมาก เพราะว่าเธอจะก้าวเข้าไปสู่นิพพานได้โดยง่ายเพราะภารกิจของเทวดาไม่มี เธอยกมือไหว้เห็นไหมลูก ยกมือพนมมือบอกสิ่งนั้นจริง แต่ได้ความดีถ้าทำได้เหมือนพี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่ป่านนี้ก็ปณิพานแล้วอ๋ออย่างนั้นเลย เอาละเป็นอันว่าขอจบตรงนี้เถอะนะไม่เป็นไร หรือถ้าอย่างนั้นก็ดูใจ ดูใจพี่ใจน้องที่ว่ากับใจของโบคลี่เนี่ยเป็นยังไงจ๊ะ เธอชี้ให้ดูใจกระแสจิตที่พุ่งออกมาของคนทุกคน รู้สึกว่าเวลานี้ใจสะอาดจากกิเลสมีความผ่องใสมาก นี่แหละเธอก็ชี้ให้ดูใจของเธอน่ารัก ใจผ่องใสเป็นพิเศษ ว่ายังไงสั่งพี่สั่งน้องไหม เดี๋ยวเทปหน้านี้มันจะหมดเกะกะละรานมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว สั่งพี่สั่งน้องหรือเปล่าจะขอเรือเลยเรื่องนี้ไปสักหน่อยเอาสั่งเลย สั่งว่าขอพี่บ้างน้องบ้างที่มานั่งอยู่ที่นี่ทุกคน ขอให้ตั้งใจบำเพ็ญกุศลอย่าสนใจกับกายของเรา และอย่าสนใจกับกายของบุคคลอื่นอย่าสนใจกับทรัพย์สินทั้งหลายให้มากเกินไป ดูร่างกายของโบคลีดูร่างกายของคนแผนซึ่งเป็นในคนเดียวกัน เวลานี้ร่างกายนั้นไม่มีความหมายส่วนที่มีความสำคัญก็คือใจ ขอให้ชำระใจให้สะอาดและจะมีความสุข ขอเธอบอกต่อไป ว่าทุกคนถ้าไม่ประมาท ตายแล้วมีความสุขถึงที่สุดแต่ก็มีบางคนยังลังเลอยู่ จิตใจยังวนอยู่ ขอให้ตั้งอารมณ์ให้ตรงพระนิพพาน แล้วพยายามทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ตัดสังโยชน์10 รายการให้ได้พระนิพพานจะมีความหมาย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ได้บอกไม่มีอะไรแล้วท่านี้นะเจ้าค่ะว่างั้นว่าน่าเสียดายชีวิต เวลานั้นคิดน้อยไป ถ้ามีโอกาสอย่างพี่ๆน้องๆทั้งหลายนี่โบคลี่จะดีกว่านี้มากขอขอบใจนะ พอดีเทปหน้านี้หมดไป พอเดี๋ยวเล่าอะไรฟังหน่อยนะพอรู้เรื่องเก่าๆเอาสำหรับหน้านี้แล้วลูกรัก ไม่ได้ว่าพักกันไปชั่วโมงนี้ก็ถือเป็นชั่วโมงจบเวลามันจะ3 โมงเย็นอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะได้ไปขอพักนิดหนึ่งพลิกเทปไป พลิกเทปหน้าใหม่